สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Wimol Tapae นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Three Star ซึ่ง จากคราวที่แล้วเนาะที่เราดู Three Star ตัวล่าสุดไป ก็ของหมดเลยนะครับ ของเกือบหมดเลยนะครับ คือให้การตอบรับที่ดีมากนะครับ ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่ให้การสนใจ วันนี้ผมอยากแนะนำเรือนทองอีกแล้วนะครับ แต่ที่จะแตกต่างจากคราวก่อนก็คือตัวเรือนเนี่ยมาคราวนี้ก็คือหน้าปัดของเขาออกสีแดง แล้วก็ตัวเลขต่างๆเนี่ยมีเลขโรมันผสมด้วย มันทำให้ลุคนาฬิกาเนี่ยดูเปลี่ยนไปแบบ อีกแนวหนึ่งเลยนะครับ ออกเรียบหรูไปเลยนะครับแล้วก็ตัวเรือนของรุ่นนี้นะครับ ตัวเรือนของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเงาทั้งหมดนะครับ จะไม่มีขัดแบบด้านมาเลยนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ดูหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะครับ แถมไม่พอนะครับ ราคาของเขาเนี่ยจะแพงกว่าเดิมมานิดหน่อยเท่านั้นเอง ตัวนี้จะใช้ชื่อรุ่นว่า RA-AB0E12R ซึ่งจะทำออกมาค่อนข้างที่จะหลายรุ่นหน้าดำตัวสายเหล็ก ตัวนี้ก็ขายดีเดี๋ยวผมจะหยิบมารีวิวกันอีกรอบนึงเอาแบบสั้นๆเนาะ แต่วันนี้เอาตัวสีทองก่อนนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าปัดสีแดงเลือดหมูที่ออกค่อนข้างที่จะเข้มเลยนะ ใครที่ไม่ชอบสีแดงฉูดฉาดแบบว่า ไม่ค่อยสะท้อนแสงเท่าไหร่นะผมว่าเรือนนี้มันจะออกมืดๆหน่อย ก็ค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็สวยงามมากนะครับ บวกกับฟังก์ชันการทำงานที่ใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้เรือนทองไปแล้วก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ การสำรองพลังงานก็อยู่ประมาณเกือบๆ40 ชั่วโมงนะครับ การขึ้นลานผ่านเม็ดทำไม่ได้ ให้เข็มไม่ได้นะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบของฝาเกลียวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนสายของรุ่นนี้จะมาเป็นแบบสายแบบออกแนวเดรสหน่อยนึงนะครับ ให้ความรู้สึกที่หรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่สายลักษณะของเขาก็จะเหมือนเดิมนะครับ มีลักษณะเป็นแบบสแตนเลสแบบพับนะครับ สีของพวกนี้จะไม่ลอกนะครับ อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับ ต้องมีระยะเวลาสัก 10-15 ปี เกินกว่านี้ขึ้นไป หรือว่าใช้ทุกวันจริงๆ อย่างเงี้ย10 ปีอย่างเงี้ย ไม่ถอดเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีซีดลงบ้างนะครับ แต่จะไม่ลอกนะครับผม ใครที่ชื่นชอบในนาฬิกาที่ดูแบบ เดรสหน่อยในราคาที่จับต้องได้ไม่แพงมากนะครับ แล้วก็เป็นอัตโนมัติฝาเกลียวด้วยผมว่าเรือนนี้ อีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่ชอบสีทองนะ มาคราวนี้ก็จะปรับลุคตรงเม็ดขึ้นมานิดนึง ตัวนี้เม็ดจะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับใครที่ชอบบ่นว่าเม็ดมันเล็กหมุนยากนะครับ ตัวนี้ทำออกมาใหญ่นะครับ ลักษณะก็ค่อนข้างที่จะสมส่วนมากๆเลยนะครับผมกับตัวเรือนกับตัวเม็ดนะครับ ส่วนสายส่วนบานพับเนี่ยก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างเป็นแบบงัดนะครับ แล้วก็ส่วนจากรุ่นที่แล้วเนี่ยที่เป็นทองหมดตัวนี้จะมาเป็นสแตนเลสนะครับผม ก็จะประมาณนี้ส่วนบานพับจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ มีการเลื่อนรูได้หลากหลายมากนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับตัวเรือนตัวนี้จะอยู่ประมาณ30 เกือบ38 มิลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะ38 เกือบ38 มิล ความหนาอยู่ประมาณ 11 เกือบแล้วก็หูสายถึงหูสายของรุ่นนี้จะอยู่ประมาณ 42 นะครับ ก็ส่วนตัวสายนะครับ ตัวนี้จะใช้ขนาดนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดู เนี่ยครับจะใช้เป็นเบอร์ 20 เลยนะครับ ซึ่งจะใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อยมาแล้วนะครับ ใครที่อยากได้สายแบบสายหนังใส่เปลี่ยนๆง่ายๆเนี่ยแล้วพอดีกับหูสายเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนลูมิไบหรือว่าพายน้ำในตอนกลางคืนเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ก็จะมีตำแหน่งทุกจุดยกเว้น 3 นาฬิกาแล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีก็บอกชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนาฬิกาสายเดรสสีทองนะ ในราคาที่จับต้องได้นะครับ เพื่อนๆสามารถ จัดเรือนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงจริงๆ แล้วก็ส่วนในรายละเอียดราคาส่วนลดเนี่ย เพื่อนๆสามารถดูได้ ใต้คลิปเลย ผมจะลงลิงก์ไว้บอกว่ารายละเอียดนาฬิกาแล้วก็ราคาส่วนลดนะครับ พวกนี้จะมาพร้อมกล่องแล้วก็ตัวใบประกัน พวกนี้จะประกันสู่สหกรุงทองนะครับ ก็ 1 ปีนะครับ แล้วก็ทางร้าน 1 ปีด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบประมาณนี้ก็ ผมว่าตอบโจทย์มากนะครับ เหมาะกับสำหรับคนที่ชอบสีทองเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคครับ ใครมีอะไรสงสัยสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบ แล้วก็ใครชอบคลิปแบบนี้กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดให้มันเปิดโชว์กระดิ่งด้วยนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆจะพลาดคลิปที่ผมอัปเดตเกือบทุกวันเลยนะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ